เผื่อใครที่คิดถึงพี่ภูวันนี้ พี่ภูก็ได้มาลงคลิป Recap BUSSINGJAPAN Episode 10 ด้วยนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็น day 10 นะครับผมก็ จริงวันนี้ก็เป็นวันที่ออกไปนอกเมืองนะครับจริงตอนนี้พักที่โอซาก้านะครับแล้วก็ วันนี้มีแวบออกไปเกียวโตก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งซึ่งเกียวโตเนี่ยตอนเด็กผมก็มีไปกับครอบครัวบ้างก็จะไปมันก็เขาก็จะเด่นเรื่องวัดก็ มีหลายที่นะครับผมแต่วันนี้เราได้ไปมา ที่เดียวสองที่หนึ่งที่สองที่นะครับผมก็ เป็นวันแบบที่แบบแข่งเกมถ่ายรูปซึ่งแบบ วันนี้ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งแต่ว่าก็ทำมาเต็มที่อะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เหมือนแบบ เราก็ค่อยเข้าเมืองมาที่โอซาก้าใช่ไหมก่อนหน้านี้แล้วก็ วันแรกที่เข้าโอซาก้ามาไป World Expo วันที่2ไป Universal วันที่3มันก็ช้อปปิ้งวันที่4ก็แบบมา เกียวโตก็เหมือนแบบแต่ละวันก็เรียกว่า จะหลากหลายกันไปนะฮะวันนี้ก็ได้ไปวัดทำบุญ ขอพรอธิษฐานบาบานะครับเรียกว่าเสริมบุญให้ตัวเองสักหน่อยนะฮะก็ล่าสุดก็วันเกิดพอดีก็ได้ไปทำบุญก็ดีใจนะครับผมก็เป็นวันหนึ่งที่เดินเยอะมากๆแล้วก็สนุกมากๆเช่นกันนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าอากาศมันแบบเริ่มร้อนขึ้นแบบเยอะมากๆแล้ววันนี้ผมใส่เสื้อยืดตัวเดียวทั้งวันแบบยังร้อนเลยเพราะว่าจริงๆมันแบบเริ่มเข้าหน้าร้อนของเขาแล้วมาญี่ปุ่นปกติผมจะมาช่วงหน้าหนาวหรอผมชอบอากาศหนาวแต่ว่า ช่วงนี้แบบเริ่มร้อนแต่ก็ดีเพราะเสื้อผ้าที่เตรียมมาก็เริ่มหมดแล้วจะได้แบบไม่ต้องแบบเปลืองเสื้อผ้าเยอะได้ประหยัดเสื้อผ้านะฮะทุกคนก็ อากาศประมาณนี้ก็โอเคหรือว่ากลางๆไม่ได้ร้อนมากไม่ได้หนาวมาก ครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ถ่ายรูปเพื่อนๆมาครบทุกคนนะไม่ต้องห่วงผมเต็มที่กับ mission แน่ๆฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกาศคะแนนก็เดี๋ยวดูกันว่า ranking ของเราจะเป็นยังไงก็หวังว่ามันจะไม่น้อยลงอย่างมากขออยู่ที่เดิมนะครับผมแต่ขึ้นก็ดีครับผมวันนี้ครับบ๊ายบายครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนชอบคลิป Recap BUSSINGJAPAN ของพี่ภูในวันนี้กันไหมครับ